สวัสดีครับ ผมนายรายการคำตานักศึกษา 5310062129 นะครับผมวันนี้ผมจะมาทำแกนเบาะนั่งนะครับผม เปิดไฟล์ขึ้นมานะครับ เลือกผ่านนะฮะ แล้วผมใช้ top plane ในการสร้างนะครับผม จะสร้างเป็นวงกลม diameter 16 รัศมีก็ 8 นะครับผม ต่อไปผมจะใช้ เส้นผ่าให้ตรงนี้มีเส้นผ่าศูนย์กลาง 10 นะฮะ โทษทีฮะ เส้นผ่าศูนย์กลาง 10 ตรงนี้แล้วผมก็จะ extrude มันออกไปนะฮะ ให้มันยาว 300 นะครับผม เป็นระยะ 300 เป็น thin feature บาง 1 มิลลิเมตรนะครับผม ในลักษณะนี้นะฮะ แล้วต่อไปผมก็จะไปที่ normal to มันนะครับผม ผมจะ สร้าง plane ขึ้นมาด้านบนนะครับผมที่ top plane นะฮะ สร้าง plane ขึ้นมานะครับผม ให้มี เป็นระยะ25 มิลลิเมตรนะครับผม แล้วผมก็จะสเก็ตนะครับ สร้างวงกลมขึ้นมานะครับผม ตรงนี้ให้มี diameter 16 รัศมี 8 นะครับผม ต่อไปผมจะ extrude มันนะครับ extrude มันออกมา 25 มิลลิเมตรนะครับผม เอาใหม่นะครับผม ผมลืมให้มันเป็น thin นะครับผม thin feature บาง 1 มิลลิเมตรเหมือนกันนะครับ ก็จะออกมาลักษณะอย่างนี้นะฮะ ต่อไปผมจะคำสั่ง loft boss and base นะครับผม ก็คือทำให้หน้าตัดมัน ประสานเข้าหากันนะฮะ เลือกเส้นตรงนี้ แล้วก็เส้น ตรงนี้นะครับผม กดถูกต้องครับ ต่อไปผมก็ เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับชิ้นงาน แกนเบาะนั่งผมสำหรับวันนี้ผมนายรายการคำตานักศึกษา 5310062129 ขอจบการนำเสนอรายงานแกนเบาะนั่งแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ